ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์ ทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่พระครูวิเทศจินดาภรณ์ ท่านประธานสงฆ์จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์ บทเจ็ดตำนาน บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และบทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคลในโอกาสมหากุศลกฐินกาลทานนี้ค่ะ ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรเกษริน เอสวิก และกัลยาณมิตรสมจิตโชเดอร์ นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณา วิทวา กัลยาณมิตรยัสมิน บริงเคิร์ด และกัลยาณมิตรพัชราสมิธ นำกล่าวคำถวายค่ะ ก่อนที่ทุกท่านนะคะจะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่คณะสงฆ์ 18 รูปจาก 6 วัดในทวีปยุโรป บรรยากาศค่ะก็เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย แม้อากาศจะหนาวเย็น แต่ด้วยใจที่รักบุญค่ะ ทุกท่านก็ตั้งใจทำเพื่อแสดงถึงวัฒนธรรมชาวพุทธอันดีงาม ทำให้ชาวท้องถิ่นที่สัญจรไปมากันหน้าวัด แวะเวียนกันมาสอบถาม และร่วมกิจกรรมตักบาตรด้วยค่ะ ส่วนในภาคบ่ายค่ะ ทุกท่านที่มาร่วมงานบุญได้บันทึกภาพหมู่เป็นประวัติศาสตร์งานบุญกฐิน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี ที่ดำเนินไปท่ามกลางความปลื้มปิติ และอาเลิศเบิกบานของผู้ที่มีบุญมาร่วมงาน ในขณะที่ขบวนเจ้าภาพอัญเชิญผ้าไตร เดินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เสียงสาธุการและเสียงปรบมือต้อนรับอนุโมทนากับประธานกฐินทุกกองบุญ ดังกึกก้องอย่างต่อเนื่อง เมื่อตัวแทนประธานเอกคือ กัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากร ได้อัญเชิญผ้าไตรกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี โดยกัลยาณมิตรวิภารัตน์สาขากร ได้กล่าวอัญเชิญเทวดา ส่วนกัลยาณมิตรสุรินทร์แคพันดุง ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินทาน ผ่านระบบซูม พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานกฐินก็ได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่คณะสงฆ์ และในการนี้ค่ะคณะประธานรองกฐินก็ได้น้อมถวายบริวารกฐินแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนเจ้าภาพคณะต่างๆ ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่คณะสงฆ์และรับของที่ระลึกค่ะ และในช่วงสุดท้ายของพิธีทอดกฐินก็ได้มีการเปิดตัวประธานกฐินคนใหม่คือกัลยาณมิตรปาลิดาโครเนอร์ ซึ่งตั้งใจเป็นประธานเอกกฐินสามัคคีในปีพุทธศักราช 2567 และการกล่าวเปิดใจของท่านประธานกฐินทั้งสองท่าน และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวขอบคุณเจ้าภาพทุกคณะ ทีมงานทุกท่าน ทั้งฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส ตลอดจนชาวท้องถิ่นที่ช่วยกันจัดงานในครั้งนี้ให้สำเร็จค่ะ